NANA Channel สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้เรามาฝึกใส่ข้อความลงในภาพสวยภาพหล่อของเรากันนะคะ เราจะใช้แอป LINE CAMERA ค่ะ LINE CAMERA นั้นมีขั้นตอนที่จดจำง่าย ไม่ยุ่งยากนะคะ และใช้ฟรีค่ะ เริ่มกันเลยค่ะเพื่อนๆ ลำดับแรกเราต้องไปที่ Play Store ก่อนนะคะ กดไปที่ Play Store นะคะ กล้องของเพื่อนๆมี Play Store หรือเปล่า กล้องของเราเคยไม่มี Play Store ร้านไม่ได้ใส่ Play Store มาให้ เราต้องไปที่ศูนย์ ศูนย์ก็เพิ่ม Play Store มาให้ แล้วก็สงสัยว่าทำไมกล้องเราไม่โหลด Play Store ค่ะ เมื่อกดเข้าไปใน Play Store แล้วนะคะ หน้าตาอย่างนี้ก็จะขึ้นมา เราก็พิมพ์คำว่า LINE CAMERA ค่ะ แล้วเราก็พิมพ์ติดตั้งนะคะ จากนั้นข้อกำหนดในการให้บริการก็จะปรากฏขึ้น เราก็ต้องกดอนุญาตค่ะ LINE CAMERA ก็จะไปกดบนหน้าจอของเรานะคะ เมื่อเรากดเข้าไปใน LINE CAMERA หน้าแรกก็จะขึ้นมาค่ะ เราก็กดเข้าไปในแกลเลอรี่เพื่อที่จะไปเลือกภาพสวยภาพหล่อของเรากันนะคะ ค่ะ แล้วก็กดไปตรงภาพที่เราเลือกนะคะ ภาพก็จะมาปรากฏ เมื่อภาพที่เราเลือกปรากฏขึ้น เราต้องกดคำว่าเลือกด้วยค่ะ เราก็กดตัว T ในวงกลมสีฟ้านะคะ จากนั้นตัว T และมีคำว่าข้อความก็จะปรากฏขึ้น เราก็กดลงไปที่คำว่าข้อความค่ะ เมื่อเรากดลงไปที่ข้อความนะคะ แป้นพิมพ์ก็จะขึ้นมา เราก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการเลยค่ะ จากนั้นก็กดคำว่าต่อไป ฟอนต์ตัวอักษรมากมายก็จะปรากฏให้เราเลือก เราเลือกแบบไหนก็กดลงไปตรงนั้นเลยนะคะ ข้อความก็จะมาปรากฏที่ภาพ เส้นสีเขียวหมายถึงการปรับความหนาของตัวอักษร เส้นสีฟ้าหมายถึงสีให้เกิดความอ่อนแก่ เราก็เลือกสีไปตรงสีต่างๆที่เราต้องการ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปขยับตัวอักษรไปวางในที่ที่เราต้องการนะคะ เมื่อเราพอใจทั้งสีตำแหน่งที่อยู่ของตัวอักษรเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ เท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะ แต่เราต้องกดลูกศรตรงขวามือด้านล่างด้วยนะคะ เพื่อเป็นการบันทึกผลงานของเราค่ะ ต้องกดโอเค มุมบนขวามือด้วยนะคะ เพื่อที่ได้เก็บภาพไว้ในแกลเลอรี่ของเราค่ะ ค่ะผลงานที่เราทำก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่ของเรานะคะ แกลเลอรี่ของเราจะมีอัลบั้มเพิ่มอีกหนึ่งอัลบั้มคืออัลบั้มของ LINE CAMERA ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆทำได้เข้าใจดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆของเราค่ะ เพื่อนของเราจะได้ฝึกทำจะได้มีความสุขกับการใช้ LINE CAMERA ใส่ข้อความที่เป็นประโยชน์ในโอกาสต่างๆต่อไปนะคะ พบกับ NANA Channel ใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ